อุ้ยโดนโดนโดนกูน็อกกูน็อกกูน็อกกระป๋องกูน็อกกัน ไอ้กระป๋องโดนยิงหัวกระป๋องหลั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 งไม่ใช่หลังนั่นเฮ้ย โอ้โห มึงชุบข้างในดิมึงไปชุบข้างในในห้องอ่ะ โอ้
เออเออ
โหกูเออ
แกลบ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  เฮ้ยมีสไน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โหขึ้นไม่ได้ด้วย มันมีสไนปะเนี่ย
ดาวสอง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 
เดี๋ยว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 ตรงนี้สองตัว เฮ้ยกูตายอุ้ย
ทนายอยู่ไหนเดี๋ยวขึ้นยิงให้
เกือบ เอ๊ะอยู่อยู่ข้างบนนี่เลยมันโดดมันโดดมันโดดหรือเปล่าวะมันโดดลงมันโดดลง เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียว
ไป อ่ามาดิ
ชับชับชับก็มาดิก็มาดิฮู้ฮู้
เฮ้ยมีตัวเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยตัวนึงอ่ะ
ไหน
นี่ไงข้างบนเนี่ย
ตายไหม
ยังยังไม่โดน
อุ้ยไอ้ก็ปงกูดาว โล สวย
ไม่มีโล่ไม่มีโล่
มันโดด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 
ไล่ไล่ละ เฮ้ยติดโล่โห
ตาย
โหโดดไปอย่างเท่ติดโล่
เออโดดไปอย่างเท่แต่ติดโล่แล้วโดนยิงตายนี่ก็ไม่เอา
โล่มันสกัดดาวรุ่งไงเนี่ย
กูเจอสไนว่ะ ว่าไงวะ
อยากเล่นขาคู่อะเล่นขาคู่ดีกว่า
คาคู่ได้แต่มึงอย่าคาที่แค่นั้นพอ
ได้ได้ เฮ้ยคมคม เรียบร้อยละมาละเราก็ลบหมดนี่แหละมา
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
เลือดนักสู้
เห็นไหมได้ยินไหม
เฮ้ยมัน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 จะลง เฮ้ยมันโดดมาแล้วโดดแล้วทางขวาทางขวาทางขวา เนี่ยมันโดดทางขวานี่ไงมาละ โอ้ยเจ็บมากเลยไม่ดาวได้ไงวะเฮ้ยโป๊ะเปล่าวะ
โดนห้าสิบ
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
ไว้
เอ้ากูโดนลัด
นักวัน เฮ้ยเจ็บอีกหนึ่ง นักทูนักทู
แย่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 
เฮ้ยมันจุบมันจุบมันจุบ นัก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 เฮ้ยมันจะตายเลยเนี่ยจะฆ่ากู
ตาย
มันมีที่มีที่มีที่
มีที่มีที่มีที่ที่ที่ยิงอยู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 ่
ยิงตอนไหนวะ
โดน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 ร้อยห้าโดนร้อยห้า
สวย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 ปั๊มยาก่อนใจเย็นๆไปเล่นสเปกระดัง
น้องหนึ่ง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 
เฮ้ยมีคนโดดเข้าบ้านมา ไม่ใช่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 
น้องหนึ่ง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 
โอเคโอเค number one โอเค
อุ้ยโดนโดนโดนกูน็อกกูน็อกกูน็อกกระเป๋ากูน็อกกัน ไอ้กระป๋องโดนยิงหัวกระป๋องหลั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 งไม่ใช่หลังนั้นเฮ้ย โอ้โห มึงชุบข้างในดิมึงไปชุบข้างในในห้องอ่ะ โอ้โหกูเอ้ย
อย่าลบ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  ดาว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 
ได้ปะ
เฮ้ยมีคนชาร์จมีคนชาร์จ
เฮ้ยมีคนมาชาร์จ สวยเลย
ทำตรงชาร์จแต่วิ่งมาดาวอันนี้ก็ไม่เอา
เออ ตายหมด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  เราทำได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้
เฮ้ยมีตัว โอ้โหแดงเดือดแดงเดือดแดงเดือด มาทุกคน อะไรวะเฮ้ยพูดอะไรเฮ้ย อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกอย่าตื่นเต้นเฮ้ยมีคนมีคนมีคน โอ้ยเต็มที่เลย เฮ้ยสองชั้นสองชั้นสองชั้นเต็มที่เลยสองชั้นเต็มที่เลย มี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 อีกมีอีกดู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 ในโดนดิดูในโดน อย่าไม่ลงมาไม่ลงมาไม่ลงมามาจ้ามาจ้า ปัง มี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  ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย มาดิมาดิมาดิ ปัง สราญรัตน์ทองธรรมชาติเปย์ ยี่สิบห้า ล้าน
ปัง
Number one ที่เรา number one number one โอ้สองคนขึ้นแมปโอ้โห ตายตายที่ไม่น่ารอดดูตรงนี้